ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะเรากลับมาใน map Pet Simulator เก้าต่อทุกคน หรือว่าประมาณหนึ่งวันนะ ทาง map Pet Sim ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้ว รู้สึกว่าลีกอัปเดตน่าจะมาทุกคนเป็นอ่า Calendar Advent Calendar มั้ง เป็นอีเวนต์ประจำวันหรือว่าภารกิจประจำวันให้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลย หรือว่าสองอาทิตย์นี่แหละ ถ้าดูจากอีเวนต์คริสต์มาสอะนะ แต่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าจะมีไทนิกให้เราสุ่มหรือเปล่า แต่พี่คิดว่าถ้าสมมติคุณเปสตันอยากให้คนเล่นเยอะๆ น่าจะมีไทนิกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องดูก่อน อ่ะลีกอัปเดตผ่านไปถึงเวลาที่เราแจกฮิวแล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วคือพี่สุ่มฮิวได้หมดกี่ตัวเอ่ย ถ้าจำไม่ผิดคือประมาณห้าสิบเอ็ดตัว อืม เดี๋ยวนะ สี่สิบ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สิบสอง สี่สิบแปดเหรอ แจกทั้งหมดสิบสองตัว แจกตัวอะไรดีเอาเป็นเจ้า Scarecrow Dog ประมาณสัก เอ่อ สี่ สี่ ห้า ประมาณสักหกตัวดีไหมหืมแจก rainbow หนึ่งตัวหรือสองตัวกับ golden สองตัว แล้วก็เอาเจ้า spice เอ่อ pumpkin spice สักตัวหนึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเอาเป็นว่า อ่า Scarecrow Dog ประมาณ เอ่อ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า สอง สาม สี่ ห้า หกตัว แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็เอาเป็นเจ้า เอ่อ เฮลิคอปเตอร์หนึ่งตัวแล้วกันนะ สิบสอง ตัวทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าพี่แจกในกิจกรรมคือหกตัว แล้วก็แจกใน stream คือหกตัว แบ่งกันครึ่งกันนะทุกคน เดี๋ยวไปนึงถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เผื่อลืม เผื่อลืม เอาเป็นว่าแจกเออ rainbow หนึ่งตัวแล้วกัน แล้วก็ golden หนึ่งตัว เจ้า pumpkin spice พี่ว่าแจกใน stream ก็ดีนะ อืม แจกในกิจกรรมแล้วกัน อ่ะ แล้วก็เอานี่ออกไปสักสองตัว แล้วก็อีกสองตัวเอาเป็น เอ่อ อ่ะ ออกไปสองตัว อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน อืมหกตัวแจกในกิจกรรม แล้วก็อีกหกตัวแจกใน stream งั้นก็ใครได้เจ้ายูหกตัวนี้ไปนะทุกคนนะ ลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้นะนะนี่เรื่องการแซมและคอมเมนต์คอมเมนต์น้องๆทุกคนเลย แล้วก็อย่าลงชื่อซ้ำทุกคน ถ้าสมมติไปเจอพี่ขออนุญาตเราคอมเมนต์นั้นทิ้งเลยแล้วกันนะ อ่ะ การแจกฮิวผ่านไป วันนี้พี่ขออนุญาตไปรวมฮิวกันต่อแล้วกันนะ อาทิตย์ที่แล้วคือสุ่มฮิวได้ประมาณห้าสิบกว่าตัว เดี๋ยวนะ อาทิตย์นี้พี่ว่าต้องสุ่มได้ประมาณสักห้าสิบเหมือนเดิมนะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสุ่มได้เพิ่มหรือเปล่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ครั้งก่อนใช่ไหม อ่ะ เอานี่เข้ามา อ่ะ รวมมายี่สิบสองตัว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสมุดหน่อยแล้วกันเป็น shiny ขอ shiny สักตัวเพื่อน shiny หน่อย อ่ะ สี่ฟอง ขอ shiny สักตัวหนึ่งอือ shiny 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 หน่อยเร็ว โอ้โห ตัวธรรมดา โอ้โห ตัวธรรมดา <laughs> อ่ะ อีกสองฟอง โอ้โหตัวธรรมดา rainbow ก็ได้นะ โอ้โหตัวธรรมดา <laughs> พี่มีอีกไหมอันนี้อีกสองตัวรวมมา golden ยังไม่ได้แล้ว rainbow rainbow สี่ตัวโอ้โหยังไม่ได้เหมือนกันทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะทำ shiny อีกสักประมาณสองตัวแล้วกัน อืมอืมอ่ะไปเองขอออกไปดูหน่อยสิว่าพี่สุ่มฮิวได้หมดกี่ตัวเมื่อเหลือเวลาประมาณหนึ่งวันอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะสุ่มฮิวได้เกินเออห้าสิบตัวหรือเปล่าอ่ะอันนี้เพิ่มเข้ามาอืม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 เอเออ่าเดี๋ยวนะตัวอะไรเพิ่มมาบ้างอ่ะแล้วก็พี่สุ่มฮิวไอ้เจ้า Fluffy Cat ได้อีกหนึ่งตัวอ่ะเขาเข้ามาเลยแล้วก็นี่สองตัว rainbow หนึ่งตัวอ่าฮะหมดหรือยังหมดแล้วมั้งหมดแล้วทุกคนสุ่มฮิวได้หมดประมาณสามสิบตัวเหลือเวลาแค่หนึ่งวันอ่ะจะสุ่มได้ประมาณสักยี่สิบตัวไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะอ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละฮะสุ่มฮิวไม่ได้เลยฮะ